ตอนนี้ล่องเรือถ้ำไปถ้ำเลเขากอบนะคะ อัน
ไม่พายไหมคะ
ถ้ำเลเขากอบ
เอาแชมป์
unseenthailand จังหวัดตรัง
หันมาเร็วสองไม่หันหน้ามาน้องสอง เอาหัวออก
หน้ามันเลิกเลิกกับมึงเอ้ย นี่ก็อัดวิดีโอ ต้องได้เลย ช่วยถ่ายเลย
ครับมีใคร
อุ้ย
โดนสอง
ตายจริงวะ
ถ่ายไหม ขอโทษนะเอากล้องมาแอบถ่าย
แม่สองพายมาเนี่ยอยากถ่าย รูปยิบตอนพายเรือ
จะไปตีกับน้าเขา มือไม่พายอยากเท้าละน้ำนะ
เห็นพายไม่ถนัด
นี่เลยนะลูก วิดีโอหรือภาพนิ่ง
วิดีโอค่ะ
เลย
ระวังขวานะน้อง
หลัง
หน่อย
อย่าทำอย่างนี้ อย่ามาทำหัว
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู ถ้าถ่ายรูปได้ก็ไม่ให้จับอย่างเดียว ครับผม